ไว้อยู่หั่นสิเบิ่งบ่
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพาโชคสพาโชคคนเดิมนวลพารวยครับ มื้อนี้เจอกันที่บ้านตาฝันแม่นครับ มาตามแนวทางงวดวันที่หนึ่งมิยหกเจ็ดครับไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ งวดที่ผ่านมาของคุณตากับเขาเก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์ครับ แต่ว่างวดนี้คุณตาสีใดแนวทางตัวใดก็มาฟังกันเบิ่งนำกัน แต่ว่าต่องวดตอนไปขึ้นบ้านใหม่คุณตาฟันมาแล้วครับสอง สองหางเนาะครับ
นี่เขาออกจากสองวันหนึ่งนี่
คุณตาให้มาแล้วสองหาง ส่วนมื้อนี้คุณตาสิมีตัวใดเพิ่มเติมไปฟังนำกันครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับที่สำคัญฝากกดติดตามไว้นำครับ เพื่อบ่ได้พลาด เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆใหม่ๆของทางช่อง
แล้วเงินหลายโพด
อ่าสวัสดีครับคุณตา
เออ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 สวัสดี
สวัสดีครับ
มาตามแนวทางคือเก่าหั่นละ
สวัสดีอ่า สวัสดีอันเขาพอจ้อยน้ำเด้อเบิ่งบ่อยู่นี่
จนอาจสิเบิ่งอยู่ก็ได้
<laughs> คันเบิ่งก็สวัสดี เอามาเนี่ยของหามาเฮ็ดดูหาโศกมัน หาให้มันได้
อ๋ออันนี้เป็นเลขติด อันนี้เลขตัวสิเอามันบ่
ครับ แต่ว่าเลขก็มันนี่เจ็ดแปดกับสี่หกนี่มักมักแต่ดิ
มักคักติ
อืม เพราะมันก็เฮ็ดไปเก่งไป ถ้าคุณตมักมันมีเจ็ดแปด แปดเจ็ดกับสี่หก
เลขตัวมากบ่ว่า
เออ
มาเจ็ดแปดกับสี่หกติ
เออเจ็ดแปดกับสี่หก คันขึ้นก็ขึ้นแต้มหนึ่งท่อนละ ห้าหกส่วนตัว เป็นอย่างมันจะขึ้นคันว่ามันสี่หก สี่หกห้าหกนี่
สี่หกห้าหก
อืม เขาขึ้นไว้แต้มเขาเขาขึ้นไว้แต้มหนึ่งเลย
หาหกลงน้ำบ่พอ
สี่หนึ่ง สี่หก ห้าหกก็อย่าง
ตัวเด่นนี่มีเจ็ดมี มีเจ็ดแปดกับสี่หกบ่ตา
เออ
ตัวเด่น
เอาบัดนี้
ตัว ตัวกันมีสามเจ็ดสามแปด
ได้ไปหลายๆกันมาเข้ากันกับ เอาโลด เลขนี่ แปด
เจ็ดแปด
เก่งสุคนบ่เก่งสุคน ถ้ามันเข้ากันตัวใดนี่ใส่กับเข้ากันตัวนี้ก็จะเอาตัวนั้นโลด
เติมบ่นี่
มีสามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเป็นตัวกันสิครับ
เออเออตกกันกันไว้
เติมมาด้วย
แต่ว่าส่วนมากมันเกิดเข้าตกกันดิ <laughs> ส่วนมากไม่เข้าตกกันดิ
สามแปดเจ็ดนะที่วงกลมไว้นี่คือ
เอออันนี้
ตัวนักบ่พอหือจังใดสามแปดเจ็ดน่ะ
เฮ็ดที่จะดอกให้มักกับบ่มัก
โอ้
เราเฮ็ดไปตามสูตรหมดสูตรแล้วมันก็ต้องค่อยหยุดได้จังซี่นะ
เฮ็ดไปตาม
อืม
อ่าไปตามสูตรเด้
สูตร
ก็เลยเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้แนม
จะไปแนม
อ่า
อืม
ถ้าเป่าถ้ามันสิมาเป่าในมีเจ็ดเจ็ดกับสี่สี่ที่พอ
เออ
ถ้าสามตัวนี้เป็นสามแปดเจ็ดติ
เออสามแปด
เฮ้ยเป็นตัวกันตัวเด่นเราเจ็ดแปดสี่หก
เลข เป็นครูมันก็เจ็ดแปดแปดเจ็ด ก็สี่หก ห้าหก เอาเท่านี้นะไปง่ายๆโลดมันจะค่อยสบาย
มีหาหกน้ำบ่พอ
เออเอาหาหกน้ำเอาสี่หกน้ำ
เอาหาหกใส่แม่โซกใส่ ใส่ขางสี่หก
เอาขึ้นไว้ จุดมันคือมันมันยั่งมันคือสิสี่หกถ้ามันบ่ถ้ามาบอกสี่หกมันก็ต้องห้าหก
มันเป็นอย่างสั้นติครับ
เออ เขาก็ต้องขึ้นไปแต้มหนึ่ง
ขึ้นไว้แต้มหนึ่ง
อืม
เป่ามีเจ็ดเจ็ดสี่สี่
เจ็ดแปดแปดเจ็ด สามเจ็ด หาหนึ่งมันบอกกัน สี่หนึ่งมันก็ออกหาหนึ่งเท่านั้นละ นี่เท่านั้นละเด้
ออกที่หนึ่งออกหาหนึ่ง
เออเขาก็ขึ้นไว้แต้มหนึ่งเลขนี่ตัวนึง เขาก็ขึ้นไว้แต้มหนึ่งเลย เลขก็จุดมันเป็นตอนนั้นเขาก็ขึ้นไว้แต้มหนึ่งไว้จังซี่นะ อันแต้มมันก็ออกตรงอันแต้มมันก็ขึ้นแต้มหนึ่งจังซี่ดิ
อืม
เลข ตามแนมมาแล้ว
เอาละ ต้องหารขาด ฉันจะเขียนเป็นที่การสุด
ก็จะพากันว่าไงหมูแหงหนวก
<laughs> อย่าอย่าฟ้าวว่าได้เว้ากับอีพ่อ
หูแหงหนวกเว้ยสำคัญกับผู้ชายน่ะบ่อยากเว้าคือกันล่ะเว้าค่อยๆ
สอนฝันอีกแน่พ่อฝันว่างใดก็มีฝันไป
กับฝันเว้าให้ฟังมื้อนี้หั้นแหล้ว
สอนสู่พี่น้องเขาฟังแหน
อืม่
ผู้เพิ่นเข้ามาที่หลังนะครับ
ผู้เพิ่นมาที่หลังเพิ่นบ่ทันได้ยิน
อืม โอ้ยฝันอันนั้นก็จะจะเฝ้าเอาอันนั้นมาต่อก็ตีใส่รถไปคิดว่าเชียงบินนี่มันเป็นสี่เพิ่นจะตีว่าจังได๋บ่จักบ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นชม เที่มันสิเป็นสี่หนึ่ง เข้าไปในเชียงบินแต่ว่าเชียงบินน่ะบ่ทันได้ออกได้ไป
ว่าท่านได้บินวันเถอะไป
บ่ คนขับก็แม่นน้องแม่นนุ่งนั่นล่ะบากบุญถือ
อืม
เอ่อตาซุ่ม ขึ้นเชียงบินไปแล้วเห็นกับซุ่มเฮาขึ้นเฮียนหั่นล่ะ
เห็นหมด
อ่าเห็นเบิด บ้านในว่าลืมไม่หยังบ่ว่าให้บักสู้ไปเอาพอดีบักสู้มาแข่งยินว่าจะออกตัวเพิ่นเอาคือจังอันดำๆบ่คือจังกินคอกยาเนี่ยเอาไปตุจังเสียอ่า เกียร์มันอยู่นี่เกเรอยู่นี่ มันเพิ่นเอามือมาปัดออก
อืม
เอามือมาปัดออกมันก็เลยเอากอกยาทิ่ม เชียงสิออกบาดนี่ เลยบ่ทันได้ออกเชียงมันหูเมียก่อน ว่ามันจะบ่แม่นสี่หนึ่งห้าหนึ่งบ่ก็เลยตีใส่ไปจังซั่นมันสิบ่เข้าแล้วบ่ว่าจังได๋
ครับ
ฉันมาออกตัวก็ใช่ได้ละหนหนึ่งหกหกหนึ่งใช่ได้แล้วว่าจังเนาะ
เครื่องบินมันคือเลขหกผลดีล่ะ
เออ ฮะ
มันคือเลขหกผลที่เครื่องบิน
แม่นบ่ มันกวยจังซี่ว่ามันสิเป็นชีขึ้นนี่
บ่
อ่ามันกวยเลยปีกมัน
มันคุยกันติ
อ่ามันกวยนี่ คันมันเป็นหก เลขอันนั้นมันมีอยู่ตัว เขียนออกไป
มีแล้วมีแล้วมีอยู่
เอา
หก
สี่หกหนึ่งมีแล้ว
อืม
ไอ เอฟ ซี เพิ่นตีเอาเพิ่นมัก ตัวใด
<laughs> เออ มันบ่ทันได้มีความมั่นใจคักดอกเกินนี่เพราะว่ามันก็ยังโดนอยู่
เอา
ส่วนสิหมดเดือนนี้
เอาไว้ จ่อๆจังค่อย
อ่าจ้อๆเพิ่นเอาแต่เก่า
ใกล้ๆมือผมว่าพ่อ
เออหางแกมันก็ต่องวดก็มีหางแก มันก็เป็นบางครั้งบางคราวหางแกก็ได้ ให้เบิ่งลุงนินให้เบิ่งแหน่
เอาเบิ่งดูตาเบิ่ง
นี่ฮะพี่น้องก็ได้เบิ่งเอา
ถือกโยนบ่ตา
เนี่ย
ถือตามที่คิดอยู่บ่ครับ
ฮะ
ถือตามที่คิดไว้บ่
ถือ ถือทั้งแรกเป็นว่าอยู่นี่
ถือถึงเลขนั้
<laughs> เออ
น
ตัวใดพอ
นะ แต่มันจะแม่นตัวใดอยู่นี่ละเลข
ตัวใด ตัวใดมากบัน
อืม ผมมากมันก็นักสี่หกอยู่แล้ว มักหลายเจ็ดแปดแปดเจ็ดไปสี่แล้ว
สี่หก
สี่หกกับเจ็ดแปดบ่พอโตมาก
อืม อืมเออตัวมัก เราจะมันไหนก็ไปเป็นตัวร่องตัวเบิ้งตัวแนม สี่หนึ่งเนี่ยถ้ามันบ่ออกมันก็ไปออกหาหนึ่งอยู่เนี่ย เลขนี่
ค่ะ
แต่ว่าเลขนี่ โยนนี่มันบ่ทันหูจักว่าติดเก่าแต่ว่าเลขติดเฮ็ดไว้อยู่อยู่ใส่พุ่นผมมาให้เบิ่งแล้วอยู่ใส่
พี่อยู่พี่แหละครับ
เออนั่นล่ะ เลขติด
เอาตาโทษครับขอขอก่อนก็ได้นั่นเออเดี๋ยวจังโซ่อีกเทื่อนึง
อืมเลขติด
ครับให้พี่น้องเพิ่น พักผ่อนจักหน่อยพักผ่อนสายตา
อืม
ถ้าบ่ออกสี่หนึ่งสิออกตัวใดก็พอ
จ่อหาหนึ่งแล้ว